Otaku Koi Club ร่วมกับ โคยโทนิโครุ
ฤกษ์งามยามดีครับเพื่อนๆ ปีนี้ได้มีโอกาสมา ร่วมชมงานประกวด All Japan ครั้งที่ ห้าสิบสาม แน่นอนครับเพื่อนๆ มาดูงานประกวดก็ต้องไปดูปลาที่ได้รับรางวัลกันนะครับ ก็จะ มีทั้งปลาที่ได้รางวัล แชมเปี้ยน นะครับในรุ่นต่างๆ รางวัล Best in Variety และก็รางวัล Major ต่างๆนะครับ ยังไงเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่างๆของ Otaku Koi Club เราด้วยนะครับผม ฝากด้วยครับผม
Mature Champion ครับ เรามาดูกันเป็นเป็นสายพันธุ์อะไร โอ้ Showa ครับ โอ้โหใหญ่มาก หลังๆ Showa มันสไตล์ที่เป็นคินได ดูมันสวยงามดูไม่รุนแรงนะครับแล้วก็ ความงามศิลปะมันค่อนข้างดูดีเลย ถึงตัวนี้ที่ผมมองก็คือ ลายตรงกลางนี่มันเหมือน ภาพวาดบนโอ่ง โอ่งจีนอะไรอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับแดงก้อนสองก้อนซิกแซก ดำสไลด์เปิดขาว โอ้มัน perfect มากครับตัวนี้เฮ้ยตัวนี้ผมชอบนะ โดยส่วนตัวชอบ Showa ตัวนี้ โอ้โหดูหุ่นครับ หุ่นน่ากอดมาก สุดครับสุด ตัวต่อมาครับ Mature Male Champion เป็นสายพันธุ์อะไร โอ้ Sanke ปีนี้เป็นปีของ Sanke หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอ้แต่ปลาดูดีมาก โอ้ดำ finishing ดีมากๆครับ เท่าที่ดูก็ ดำเสมอกันทั้งตัวนะครับแล้วก็ขึ้นมาเต็ม ในส่วนของ Beni ก็ คิวาซาชิค่อนข้างคมคมเลยแล้วครับ ดำเป็นหมึกเลย Body ก็สวยงามครับ ตัวนี้เป็นปลาตัวผู้นะครับ นะครับ เป็นปลาตัวผู้ Male Champion โอ้ เป็นตัวผู้ที่น่าเลี้ยงมาก ชอบครับ ตัวส่วนตัวครับ ชอบ ตัวผู้ Adult Champion ครับ เป็นปลาอะไรมาดูกัน Sanke อีกแล้วครับ โอปีนี้ Sanke ดีๆเยอะมากครับ ตัวนี้เท่าที่ดู Beni สียังดูอ่อนๆอยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่า ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียว โดยเฉพาะส่วนของ Sumi ครับ Sumi Sanke ปีนี้ค่อนข้างพร้อมทุกตัวเลยนะครับ คือจะเห็นเลยครับว่ามันเท่ากันเสมอกันทั้งตัวไม่มีส่วนไหน drop เลยนะครับ ในส่วนของ Beni คิวะซาชิก็ ถือว่าเรียบร้อยครับ body ก็ถือว่า ดูดีในรุ่นของมันเลยนะครับ ในส่วนของ Adult Champion ครับ มาดูว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับ Showa ครับ Showa เดส สวยมากเลยครับ Finishing ของดำ Perfect ครับ ปลาที่ได้รางวัลใน All Japan โดยเฉพาะตำแหน่งแชมเปี้ยนเท่าที่ดูก็คือ Sumi ดี แน่นทุกตัวครับ มันไม่ drop คือทั้งตัวเลยนะครับ ถ้าเพื่อนนักเรียนสังเกต เห็นไหมครับ pattern อันนี้ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วมันดีอยู่แล้ว แต่ในส่วนของ Sumi นะครับ อยากให้ดูส่วนของ Sumi ค่อนข้างพร้อมเลยครับ body สวยด้วยนะครับ สมแก่การได้รางวัล Young Champion นะครับ Showa นี่คือถ้าดำมันไม่พร้อมเนี่ย ได้รางวัลยากมากนะครับ Baby Champion ครับ มาดูว่าเป็นปลาอะไร จะเป็น Sanke อีกไหม อ่าไม่ใช่แล้วครับคราวนี้เป็นโคฮากุครับ โอ้โหลายสแต็กสวยงาม ไม่แน่ใจว่าเป็นปลาของฟาร์มอะไรสาไกหรือเปล่านะครับ คีระ คิวาซาชิโอเคเลยครับ หัวเป็นมารูเต็งนะครับ เพียบพร้อมความสวยงามของเขา ได้ใจครับได้ใจตรงนี้ ดูกันชัดๆนะครับพยายามจะถ่าย ให้เห็นกันชัดๆเลย ตัวนี้ ลงตัวมากครับ จังหวะของลายดีมากเลย สวยครับสวยสวย ถ้าชอบคลิป ที่ผมนำเสนอนะครับยังไงฝากนักเลี้ยงทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์แฟนเพจให้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ผมสัญญาว่าจะพยายามหาความรู้ แล้วก็ประสบการณ์ ทุกท่านไปเที่ยวชมการเลือกปลา เยี่ยมบ้านนักเลี้ยง หลายๆอย่างที่เกี่ยวกับ ปลาโค่ยมานำเสนอนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง และถ้าดีที่สุดเลยนะครับกด Subscribe ให้ผมด้วย เป็นกำลังใจหน่อยครับ ขอบคุณครับผม